ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจ แต่ว่าเขาเองชอบจับผู้หญิงมาคิวหรือว่าฆ่าตายนั่นเอง
เขา
และแน่นอนที่เขาเป็นตำรวจนั้นไม่มีใครสามารถจับเขาได้
เอง
และเขาเองก็มักจะเลือกเหยื่อสาวที่มีหน้าตาสัดสวยอย่างเช่น บ้านหลังนี้ก็มีลูกสาวที่หน้าตาดีอยู่หนึ่งคน
และนี่ก็คือครอบครัวของนิต้า แม่คะ วันนี้หนูขอไปนอนบ้านเพื่อนได้ไหม ขอร้องละแค่วันเดียวเองนะแม่นะ
ไม่ได้ลูก ลูกรู้ไหมว่าช่วงนี้ยิ่งมีข่าวไม่ดีอยู่ ผู้หญิงในเมืองนี้เริ่มหายตัวไป ชักจะเป็นห่วงแล้วนะลูกนะ อย่าไปเลยขอร้องล่ะ
โอ้แม่ทุกทีเลยขอไปก็ไม่ได้อะ
เอ้าแกก็ฟังหน่อยสิ
งั้นหนูแค่ไปเล่นบ้านเพื่อนก็ได้นะ ไปกินไอศครีมแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็มานะพ่อพูดให้หน่อย
เออคุณก็ให้ลูกไปเถอะนะ เออฉันบอกว่าไม่ได้ยังไงล่ะคุณนี่มันยังไงนะฮะเข้าข้างลูกอยู่ได้ พ่อว่าอย่าทำเลยดีกว่าลูกนะฟังแม่เถอะ
โอ้ยพ่อก็เหมือนกันนั่นแหละโอเคโอเค ไม่ไหวแล้วฉันต้องโทรบอกเพื่อนฉันแล้วทำไมครอบครัวฉันเป็นแบบนี้นะนี่พวกเธอพรุ่งนี้เจอกันนะวันนี้คงไม่ได้อ่ะแม่ฉันกับพ่อฉันไม่อนุญาตเลยอ่ะเสียใจจัง
ดูเหมือนว่าภารกิจจะไม่สำเร็จเธอจึงนัดเพื่อนไปที่ร้านไอศครีม
โอ้ยฉันมาแล้วแกเป็นยังไงบ้างอ่ะพ่อกับแม่แกไม่ให้นอนบ้านฉันใช่ไหมไม่เป็นไรนะพวกเราเนี่ยมาดื่มมาดิ้งกันก็ได้โหก็นั่นสิพ่อกับแม่ฉันไม่ยอมเลยอะทำยังไงก็ไม่ยอมให้ฉันกลับมาบอกว่าเมืองข้างนอกน่ะมันอันตรายก็จริงนะแกช่วงนี้ผู้หญิงบ้านเราอะหายตัวไปเยอะเลยเพื่อนฉันที่อยู่ข้างบ้านก็หายตัวด้วยนะแปลกจังเลยนะแต่ก็ต้องฟังพ่อกับแม่เลยเนาะงั้นก็ฉันขอไปเล่นบ้านเธอวันนี้เลยได้ไหมอะโอเคไหมโอเคแกงั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายนะวิวีและแล้วทั้งสองคนก็เดินกลับบ้าน
โอ้คุณคนสวยจังเลยนะครับ
ดูเหมือนว่านิต้านั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคือว่าฉันมีแฟนแล้วนะขอโทษด้วยและแล้วเธอเองก็เดินกลับบ้านกับเพื่อนของเธอนี่ถึงบ้านฉันแล้วนะไปหาพี่ชายฉันกันนี่พี่ชายฉันไหนหรอ
สวยจังเลยอ่ะนี่เพื่อนของน้องเหรอ
โอ้น่ารักมากเลยอะไรกันเนี่ยอะไรปิ๊งปึ้งอะไรกันเนี่ยนี่ เฮ้ยจ้องตากันเป็นมันเลยนะ
นี่หยุดพูดไปเลยนะไปหาน้ำหาท่ามาให้เพื่อนกินซะเดี๋ยวพี่จะดูแลเอง
แต่แล้วดูเหมือนว่าพี่ชายของเชอรี่จะสนใจนิต้ามากๆ
คือว่าชื่ออะไรเหรอพี่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะมานั่งข้างๆพี่สิ
ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะตกหลุมรักกันแน่นอนว่ามันเป็นรักแรกของนิต้าด้วยซึ่งนิต้าเองก็ไม่รู้ว่าอันตรายอยู่ข้างหน้านี่เองแม้แต่เชอรี่เองก็ไม่รู้ว่าความลับของพี่ชายเขานั้นคืออะไรเอ้ยเป็นยังไงบ้างแกมาบ้านฉันสนุกไหมอะมาอีกนะวันหลังนะโอเคปะก็โอเคนะฉันว่าฉันรู้สึกชอบพี่ชายเธอมากๆเลยเพราะว่าเขาหล่อมาก <laughs> ไอ้หมอนั่นน่ะหล่อเธอ
คือพี่เอาพิซซ่ามาให้น่ะพี่เห็นว่ายังไม่ได้กินข้าวกันน่ะ
ฮะหล่อแล้วก็ใจดีอีกด้วยอ่ะโอ๊ยไปแล้วอ่ะน่ารักจังเลยแก ใหญ่นี่บ้าชะมัดเลยแล้ววันนั้นเธอเองก็ได้กลับบ้านไปพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์พี่แม็กพี่แม็กขาหนูถึงบ้านแล้วนะหนูก็ชอบพี่เหมือนกันเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้ดูเอ๊ะ
ลูกสาวฉันคุยกับใครอ่ะ แม่บอกว่าห้ามมีแฟนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่ ลูกคุยกับใครอยู่ ไม่ได้เลยนะ แม่ห้ามนะ หนูคุยกับผู้ชายใช่ไหมลูก
แม่คะหนูคุยกับเพื่อนหนูไปและเบื่อแม่อะ
เฮ้ยลูกสาวคนนี้มันเคยฟังใครที่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะโตสักทีนะลูก แม่เนี่ยเป็นห่วง
และดูเหมือนว่าความหวังดีของคุณแม่กลายเป็นความหวังร้ายของเธอ
ช่วยนัดเจอให้พี่อีกได้ไหมพี่อยากเจอเขาอีกอ่ะ
ฮะอีกแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวก็มาน่ะใจเย็นๆหน่อยนั่นไงมาแล้วพี่
ฮะโอ้คือเขินชะมัดเลยอ่ะ
มาแล้วแก โอเคงั้นพวกพี่ๆก็คุยกันไปเลยนะฉันไปแล้วไม่ยุ่งละ
โอ้ยคิดถึงมากเลยนะน้องนิต้า
พี่แม็ก
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปที่โรงรถนะคือว่าพี่อยากจะมาซ่อมรถนะแป๊บเดียวได้ไหมช่วยอยู่โรงรถแป๊บหนึ่งนะ
ได้สิคะเดี๋ยวนิต้าเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เลยนะดูเหมือนว่าโรงรถนี้จะเก่ามากๆเลยนะกลัวจังเลย <laughs> แล้วแม็กเองก็ได้ชวนเธอนั้นเข้ามาที่โรงรถเก่าๆพี่แม็กคะนี่มันรถอะไรอ่ะอุ๊ยแล้วก็ของอันนี้คืออะไรอ่ะแม็กเองก็ได้หยิบค้อนมา
ค้อนเหรอโอ้ยไม่มีอะไรหรอกนะพี่แค่หยิบเฉยๆไม่ต้องกลัวนะพี่ลืมของไว้เดี๋ยวพี่มานะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิคะเอ๊ะพี่เขาบอกให้รอนี่นะ
โง่ชะมัดเลย ฉันจะขังแกไว้ในนี้ไม่รู้ตัวซะแล้ว
เอ๊ะพี่แม็กจะมาเมื่อไหร่เนี่ยนั่งรอดีกว่าเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วมั้ง
ไม่ทันได้เดินออกไปอยู่ๆประตูโรงรถก็ปิดลง
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพี่แม็กโอ้ยอะไรกันน่ะทำยังไงดีเดี๋ยวพี่แม็กก็คงมาแล้วมั้งขอนั่งรอตรงนี้แหละ
วันเวลาผ่านไปพอถึงตอนเย็นเอ๊ะทำไมลูกเรายังไม่กลับบ้านอีกล่ะเนี่ยพี่ไปตามลูกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวลูกก็คงจะมานะมามืออะไรแกดูเวลาด้วยสิปกติลูกไม่มาเวลานี้หรอกไปออกไปตามหาลูกและดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ของเขาจะเป็นกังวลมากๆ
เฮ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วพี่แม็กยังไม่มาอีกอะไรกันเหมือนจะขังฉันไว้เลยหรือไงเนี่ยเมื่อไหร่จะมานะโอ้ยหิวข้าวชะมัดเลยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยมันดังมาจากในนั้นนี่นะขอเปิดหน่อยแล้วกันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำไมมีแขนคนอยู่ในนี้ล่ะเจ้าพี่ชายของเชอรี่มันเป็นใครกันแน่เนี่ย
สุดท้ายแล้วนิตาก็พบความลับบางอย่างซึ่งทำให้เธอนั้นกลัวมากๆ
เอ๊ะ ดูเหมือนว่าห้องนั้นจะมีคนอยู่ด้วยนะอะไรกันน่ะ
และเมื่อเธอเดินเข้าไปเธอก็พบกับเด็กผู้หญิงอยู่3คน
อะไรกันเนี่ยโอ้ง่วงชะมัดเลยโอ้มีคนมาเพิ่มอีกแล้วพวกเธอตื่นแล้วโอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ออกไปเลย
โอ้เตรียมตัวตายได้เลยนะเราไม่มีทางออกไปที่นั่นได้
<laughs> ฉันอยากกลับ
ฉันก็อยากกลับ
ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่าทุกคนจะติดกับดักที่นี่วันต่อมาคุณพ่อของนิต้าก็ได้มาที่บ้านของเชอรี่เพื่อที่จะตามหาลูกสาวที่หายไปเชอรี่อยู่บ้านไหมลูกเชอรี่
ว่าไงคะคุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าลูกพ่อได้มาที่บ้านหนูไหมอ่ะพอดีไม่เห็นมา 2-3 วันแล้วแม่เขาเป็นห่วงมาก
ก็ไม่มีนะคะพ่อแต่ว่าพี่ชายหนูเป็นตำรวจยังไงก็จะถามให้นะเพราะว่าช่วงนี้หนูก็ติดต่อไม่ได้อ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่พี่แม็ก พี่แม็กได้ยินไหม
แล้วเธอเองก็เดินไปถามพี่ชายของตัวเอง
พี่แม็กไปคุยกับพ่อเขาหน่อยสิ
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไป สวัสดีครับคุณพ่อ คือติดต่อลูกพ่อให้หน่อย คือพ่อติดต่อไม่ได้นานแล้วอ่ะ คือผมจะพยายามติดต่อ ฮัลโหล โอ้ไม่รับเลยครับพ่อ คือว่าเดี๋ยววันหลังผมจะหาทางช่วยเนาะ วันนี้คงติดต่อไม่ได้แล้วครับ เอ๊ะลูกผมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเหอะ เฮ้ย รอดตัวไป คิดว่าฉันจะบอกง่ายๆงั้นเหรอ ฮะ ลูกเรายังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ยทำไมคุณกลับมาคนเดียว คุณครับลูกเราหาไม่เจอเลยอะไม่จริงลูกเราจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ไปหาลูกมาเดี๋ยวนี้ไป ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ ถ้าไม่เจอลูกอะและพ่อกับแม่เธอก็เป็นห่วงมากๆ จึงได้ออกตามหาลูกสาวอย่างโดยเร็ว ในวันนั้นเองแม็กก็ได้มาที่โรงจอดรถ เฮ้ย มันมาแล้วทำยังไงกันดีอะกลัวจังเลยอะตายแน่ต้องมีคนตายแน่วันนี้ ดูเหมือนว่าทุกคนจะหวาดกลัวกันมากๆ เฮ้ย โมโห เฮ้ย สาวๆใจอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ต้องใช้เครื่องเลื่อยตัวนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าจริงๆ แล้วแม็กนั้นคือฆาตกรโรคจิต หรือที่เรียกว่าไซโคพาสนั่นเอง และงานอดิเรกของเขาก็คือจับผู้หญิงมาไว้ในโรงรถแล้วก็ค่อยๆ จัดการพวกเธอทีละคน
ฉันกลัวมากเลยฉันจะออกไปแล้ว
ฉันจะออกไปทำไม คิดว่าฉันจะปล่อยแกไปหรือไงฮะ
อย่าทำฉันเลยนะไม่นะไม่
ออกมาช้าจังเลยนะ สะใจชะมัดเลย
อยากกลับบ้านแล้วน่ากลัวจัง
พวกเธอใจเย็นๆกันก่อนใจเย็นๆกันก่อนฟังฉันนะ มันขับรถออกไปแล้วนั่นไงออกไปแล้วเร็วๆแล้วแม็กเองก็ได้ขับรถออกไปเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะมาใหม่แล้วกันนะ เอาล่ะพวกเธอต้องตั้งสตินะ แล้วก็หาทางซะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเอาค้อนข้างนอกนะ แล้วเธอเนี่ยพวกเราเนี่ยมาช่วยกันดีกว่าใจะเย็นๆไว้นะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นิต้าเองจะมีสติที่สุด
ต้องไปหาค้อนใช่ไหมเธอระวังนะ
ใช่ ฉันจะมาทุบกำแพงไงล่ะ พอดีมือเลยแฮะ ดูเหมือนว่านิต้านั้นจะฉลาดมากๆ แล้วเธอเองก็ได้ค้อนมาหนึ่งอัน
แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
ก็จะใช้ทุบกำแพงแบบนี้ยังไงล่ะ ตรงนี้นี่แหละเหมาะเลย
อย่าบอกนะว่าเธอจะทุบ
ทุบเลย โอ้สุดยอด ดูเหมือนว่านิต้านั้นจะฉลาดมากๆ ในที่สุดกำแพงก็มีรูออกมาเฮ้ย
ฉันจะได้กลับบ้านแล้วขอบคุณมากเลยนะนิต้า
ไปกันเถอะพวกเรา
เย้ในที่สุดเราก็ได้ออกมาแล้ว
เฮ้ย พวกเรารอดแล้วแก
เย้
แต่ทันใดนั้นเอง เฮ้ย คิดว่าจะรอดงั้นเหรอฮะพวกแกนี่มันหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นึกว่าจะรอด
แต่สุดท้ายแล้วแม็กก็ตามมาจนทัน แกนะสิสมควรจะหยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยแกนั่นแหละ ในที่สุดแม่ของเธอก็ตามมาทัน แกคิดว่าจะทำอะไรลูกฉันได้ เฮ้ยยายป้าคนนี้เป็นใครอีกล่ะทีเนี้ย เป็นคนที่จะสั่งสอนแกยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ นี่แน่ แค่นี้ไม่ทำให้แกตายหรอกท้ายแล้วแม็กเองก็โดนยิงจนสาหัส และแน่นอนเขาเองก็จะโดนตำรวจจับในข้อหาฆาตกรรม เป็นไรแล้วนะลูกกลับบ้านกันเถอะ
แม่หนูขอโทษนะ
ในที่สุดเธอเองก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน เอาล่ะแม่ถือว่านี่เป็นบทเรียนของลูกแล้วกันนะ ต่อไปเนี่ยให้ลูกดูที่จิตใจคนไม่ใช่แค่หน้าตาเข้าใจไหม
Candy Pinky.